ขึ้นมาแต่ว่า บ่มี มีบ่หลาย
อืมเอาพี่น้องเดี๋ยวพามายามปลาไอ้โง่ คนดูปลา ว่านในปลาสลิดแบบหลายเลย บ่ถือเลยบ่พ่อมื้อนี้
ถือแต่ปลาคออยู่ปลาคอหลาย ก็คือถือปลาคอของเบ็นถือปลาสลิด
อืม พูด ม่วนนี่นะมันสิมาถือของเจ้าม่วนบ่อนอยู่นั่น นั่น ปลา ปลาอันนี้มันคือมักถือรอบถือกันนี่ปลาจุลุยนี่ยามมันใช้เวทมันคือบ่กินจักเทื่อ เฮิ่นไปหยังปลาจุลุย
ไปเลยปลาคอเนาะ
เมื่อวานนี้ได้ ได้อยู่บ่สิบโลกะวะ ถึงอยู่ดอก
ผมได้ลองไปขายสี่โลเป็นสี่โลสี่โลกว่า
ถ้ามันจะถ้ามันมันยากกว่านี้ ใส่รัดได้พอเนาะ ให้มันพังซื้อมาใหม่
คือบ่คือมือปลาคอ แต่ปลากิโลบ้านนี่ปลาคอหลายอยู่บ้าน
ยามมื้อเช้าบ่
นี่เขาปลาคอเขาเสียตัวเป็นโล อันนี้มีแต่ปลากิโลปลาคอว่าแต่ว่า
มันมันมาแต่ไสปลาสลิดเหมือนมันขึ้นมาแต่ห้วยบ่ขึ้นมาแต่ป่าข้างในป่าเขาบ่จัก
ขึ้นมาแต่ว่านมันยังมันหัวคนบ่ เพื่อมันนี้ สองสามโมงก็ นักหลามันแดงมันแดงตอนสามโมง ตอนแดงไม่ดีถือ ถามเขาตอนมันแดง แดง มันขึ้นมีแต่ปลาเนี่ยเขา
มันต้องล้มๆมันจั่งแล่นปลา
ปลาคอไม่มีพ่อตัว
ปลานี่ก็แซ่บคือกันน่ะเนื้อมันผุหรือคือหยังนี่ให้ปิ้งก้อย นี่มันสวบอยู่นี่กุบกับกุบกับอยู่แบบหลายม่วนนี่แหล้วมันสิมาถือของเจ้าอีก นี่ปลาผักบุ้งนี่ นี่พี่น้อง เอาอัน ตะข่าย เขาเอิ้นอิหยังก็ได้ พลาสติก รัดมันไว้ให้มันมาให้มันมาเข้าทางนี้ โอ้เสียงสวบมีแต่ตัวใหญ่ๆนะอยู่ในป่าบุ้งปลา นะพี่น้องยามเดียวใส่ไว้คือเก่า เอ้ามันก็ใส่บ่ยากตั่วล่ะพ่อ ดึงมาซื่อซื่อก็แล้ว เอ้าให้พี่น้องเจอกันคลิปหน้า